ค่ะ
ผ่อนไปเลยครับ เดือนละ สองพัน เท่านั้นนะครับ มาจากไหนกันครับ
อ่าปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีเลยนะครับ แล้วรู้จักเฮียยุทธได้ไงอะครับ
อ่าติดตามเฮียยุทธจากใน TikTok ค่ะ เจอใน TikTok ก็เลยลองมาดูค่ะ
อ๋อแล้วครับ ครับผมขอบคุณมากเลยมาไกลด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงเฮียยุทธแล้วก็ก็คือว่าอยากหารถไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็เห็นดูตัวเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
แล้วก็มีกรณีหนึ่งก็คือว่าเฮียยุทธให้ ก็คืออยากผ่อนกับเฮียยุทธแล้วก็ ถามว่าอยากผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวเราถามกันเลยนะครับ ว่าอยากผ่อนกับเฮียยุทธเท่าไหร่ครับ
อ่าประมาณสองพันค่ะ
เดือนละสองพันนะครับ โอเคก็ให้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นน้องก็น่ารักแล้วก็ <laughs> แล้วมีลูกกำลังเล็กอยู่ต้องใช้ตังค์นะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้านะครับ ก็ก็มีไม่บ่อยนะครับ ใครๆก็พูดง่ายๆว่าก็บอกว่าโอ้ติดตามเฮียยุทธมานานนะครับ ก็บางครั้งบางโอกาสเฮียยุทธก็มีพิเศษให้นะครับ ก็เชิญเชิญนะครับ ใครสนใจที่อยากได้รถจากเฮียยุทธแล้วมีโปรโมชั่นพิเศษอย่างนี้ก็เชิญนะครับ เราก็ขอส่งมอบรถแคมรี่นะครับ ออกใหม่ล้านกว่านะครับ ผมให้ผ่อนเดือนละ สองพัน ลำบากมากไหมครับ
อืม
พอได้เนาะ
ถือว่าดีใจมากเลยค่ะคือไม่ไม่ไม่คิดเลยว่าเฮียจะให้
เนาะครับ
พอได้มาคือด้วยความที่เรามีภาระลูกเล็กนะคะ พอเฮียให้รู้สึกภูมิใจมากค่ะ
ครับ อ่าโอเคครับ ก็ยินดีด้วยครับ ก็ยังไงช่วยกันดูแลนะครับ รถคันนี้ออกล้านกว่าผ่อนตอนนี้เหลือเดือนละ สองพัน บาท สามสิบหก งวดพอนะครับ โอเคครับ โชคดีนะครับ
ค่ะขอบ